วัตถุอันหนึ่งเคลื่อนที่เป็นเส้นตรง ได้กราฟความสัมพันธ์ระหว่างการกระจัดกับเวลาดังรูป จงหาความเร็วเฉลี่ยและอัตราเร็วเฉลี่ยตลอดการเคลื่อนที่ หนึ่งร้อย วินาที ข้อนี้โจทย์ถามความเร็วเฉลี่ย V เวกเตอร์ เอ วี นะครับ ซึ่งต้องใช้สูตร S เวกเตอร์ หรือการกระจัดนะครับ หารด้วยเวลา และโจทย์ถามอัตราเร็วเฉลี่ยนะครับ หรือ V เอ วี นะครับ เท่ากับ S คือการกระจัดหาร ขออภัย S คือระยะทางนะครับ หารด้วยเวลา นั้นสิ่งที่เราต้องหาในการนำมาหาอัตราเร็วเฉลี่ย และความเร็วเฉลี่ยก็คือการกระจัดกับระยะทางนะครับ ต้องมาพิจารณาโจทย์ว่าโจทย์มีลักษณะการเคลื่อนที่อย่างไรนะครับ เริ่มต้นนะครับธงเป็นจุดสตาร์ทนะครับ โจทย์บอกว่าวัตถุอันหนึ่งเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงได้กราฟดังรูป เรามาดูกราฟก่อนนะครับว่าในกราฟสื่อความหมายว่าอย่างไรนะครับ เราจะพบว่าใน ยี่สิบ วินาทีแรก วัตถุเคลื่อนที่ได้ระยะทางเท่ากับ ห้าสิบ เมตร นั้นเราจะวาดว่าวัตถุเคลื่อนที่ไปด้านหน้านะครับ เป็นระยะทางเท่ากับ ห้าสิบ เมตร หลังจากนั้นนะครับ วินาทีที่ สี่สิบ เราพบว่าวัตถุเคลื่อนที่ได้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าวัตถุเคลื่อนที่ต่อไปอีก หนึ่งร้อย เมตร ตรงนี้นะครับ นั่นจะรวมแล้วได้ระยะทางเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ตามกราฟ หลังจากนั้นนะครับ เราพบว่าวัตถุเคลื่อนที่กลับมาโดยที่กลับมาที่ระยะเป็นศูนย์เหมือนเดิมนะครับ ฉะนั้นหมายความว่าวัตถุวกกลับมาที่ตำแหน่งเริ่มต้นเหมือนเดิมนะครับ ฉะนั้นระยะช่วงนี้ก็จะมีค่าเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นเราพบว่าวัตถุนี้เคลื่อนที่ถอยหลังนะครับ ไปเป็นระยะทาง หนึ่งร้อย เมตร นั้นเราจะวาดต่อว่าวัตถุนี้เคลื่อนที่ไปด้านหลังนะครับ เป็นระยะทางเท่ากับ หนึ่งร้อย เมตร และสุดท้ายท้ายสุดเลยนะครับ วัตถุนี้ วกกลับมาอยู่ที่ ศูนย์เมตรนะครับ ฉะนั้นก็แปลว่าวัตถุนี้ วนกลับมาอยู่ที่ ตำแหน่งเริ่มต้นนะครับ วนกลับมาที่ตำแหน่งเริ่มต้นตรงนี้ อีกหนึ่งร้อยเมตรนะครับ ก็เลยกลับมาที่ตำแหน่งเริ่มต้นเดิม จากการวิเคราะห์นี้นะครับ เราก็จะพบว่า ถ้าเราต้องการค่าระยะทาง นะครับ ระยะทาง S ของวัตถุทั้งหมด ให้เรานำการเคลื่อนที่ทั้งหมดมารวมกันนะครับ ได้แก่ ห้าสิบ หนึ่งร้อย แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อย แล้วก็วกกลับมาอีก หนึ่งร้อย ให้เอาทั้งหมดมารวมกันนะครับ ผลลัพธ์ก็จะกลายเป็น ห้าสิบ บวก หนึ่งร้อย บวก หนึ่งร้อยห้าสิบ บวก หนึ่งร้อย บวก หนึ่งร้อย ได้ ห้าร้อย เมตรนะครับ ได้ ห้าร้อย เมตร และเมื่อเราต้องการการกระจัด การกระจัดหรือ S vector เราพบว่าเราดูตำแหน่งเริ่มต้นกับตำแหน่งสุดท้ายนะครับ เราพบว่าวัตถุเริ่มต้นณตำแหน่งนี้ นะครับ และสุดท้ายเลยวัตถุก็กลับมาจบณ ตำแหน่งเดิม นั้นเราถือว่าวัตถุไม่ได้เคลื่อนที่ไปที่ใดเลยนะครับ การกระจัดเป็นศูนย์เมตร นั้นการกระจัดเป็นศูนย์เมตร ดังนั้นเราก็สามารถหาอัตราเร็วเฉลี่ยได้แล้วนะครับ อัตราเร็วเฉลี่ยเกิดจากการกระจัดหารด้วย เวลานะครับ ฉะนั้นดึงค่าการกระจัดมานะครับ การกระจัดตรงนี้เป็น เป็นศูนย์นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์หารด้วยเวลา หนึ่งร้อย วินาทีตามโจทย์กำหนดนะครับ นั้นอัตราเร็วเฉลี่ย ขออภัยครับ ความเร็วเฉลี่ยนะครับ ตัวนี้คือค่าความเร็วเฉลี่ยเป็น ศูนย์ เมตรต่อวินาที ต่อไปหาอัตราเร็วเฉลี่ยนะครับ ให้เอาระยะทางมาคิด หารด้วยเวลา ระยะทางเราพบว่าเคลื่อนที่ได้ ห้าร้อย เมตร นั้นระยะทางจึงเป็น ห้าร้อย นะครับ หารด้วยเวลาก็คือ หนึ่งร้อย วินาที ฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้ อัตราเร็วเฉลี่ยเป็น ห้า เมตรต่อวินาที นะครับ ห้า เมตรต่อวินาที